กราบสวัสดีครับวิไลธนบัตรไทยนะครับรับซื้อแบงก์เก่าเหรียญเก่ามาผ้าบ้านนะครับผมรับจำนวนเยอะๆนะครับผมวันนี้นะครับก็มีลูกค้านะครับส่งของมาให้นะครับของถึงหนึ่งกล่องนะครับวันนี้ก็ส่งมาจากสงขลาเลยนะครับส่งมาจากสงขลาเลยนะ อันนี้ก็ที่คุยคุยไว้เนี่ยก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับ พระเครื่องนะครับผมเกี่ยวกับพระเครื่อง จะเป็นพระบ้านๆนะครับทราบหน้าบ้างไม่ทราบหน้าบ้างนะเดี๋ยวผมจะมาเปิดเช็คของให้พี่ๆได้ชมกันนะครับว่าพี่ท่านนี้เนี่ยส่งมาจากจังหวัดสงขลาเนี่ยมีพระ แบบไหนบ้างพอทราบหน้าไหมมีองค์แบบพอรู้ๆจักกันไหมนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดชมกันเลยนะครับผม อ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดกล่องนี้เลยนะครับกล่องมาถึงผมเนี่ยก็สภาพอาจจะมีรอยบุบ หน่อยนะครับส่งมาไกลเลยนะครับผมอยู่อุบลนะครับลูกค้าอยู่ภาคใต้เลยนะครับผม อันนี้ก็รอประมาณ สามวันนะครับส่ง อี เอ็ม เอส ของถึงนะครับประมาณสามวันนะครับผม เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการ ขายนะครับผม สามารถ นำของสะสมนะครับพระเครื่องหรือธนบัตรหรือเหรียญเนี่ยแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดได้นะครับผมไว้ใช้ได้นะ อยู่บ้านมีแบบไหนเนี่ยก็ลองส่งมาประเมินราคาได้นะครับนี่ครับเปิดออกมาเป็นแบบนี้เลยลูกค้าแพ็คใส่แบบนี้นะอันนี้ก็ เป็นกระดาษนี่ครับเป็นกระดาษที่ ผมให้ลูกค้าเขียนนะครับเขียนแบบว่าเลขบัญชีธนาคารมานะครับเผื่อทักไปเนี่ย ทักไปลูกค้าไม่ตอบเฟซนะครับผมถ้าทักไปลูกค้าไม่ได้ตอบเฟซเนี่ยก็ยังมี เขียนให้โอนนะครับผมผมก็จะส่งสลิปไปในแชทนะครับว่าของถึงแล้วนะได้จัดการโอนเรียบร้อยแล้วนะครับผมเช็คของครบถ้วนอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะลูกค้าห่อมาแบบนี้นะนี่หมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาแกะกันเลย พวกเกี่ยวกับ ทองเหลืองเครื่องเงินผมก็รับซื้อนะครับ รับซื้อเหมือนกันเผื่อลูกค้ามีนะลองส่งส่งมาประเมินราคาดูนะครับ รับหลายอย่างอยู่นะพี่นะ เครื่องเงินทองเหลืองนะครับ ก็จะมีทราบหน้าบ้างไม่ทราบหน้าบ้างอะเนาะพี่เนาะเพราะว่าพี่แกส่งมาประเมินก็ถ่ายๆรวมๆกันมาเลยกระจายกระจายกันมานะครับอ่ะ เป็นพระเหรียญเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญแบบนี้อยู่ภาคใต้ก็ต้องมีสายใต้บ้างเลยเนาะพี่เนาะ นี่ก็เป็นพระที่ผมเทออกมานะครับเป็นที่ผมเทออกมานะครับ นี่ครับ หลากหลายอาจารย์นะพี่นะแต่พี่แกอยู่ภาคใต้นะผมว่า ก็จะมีแบบพระ จังหวัด แถวภาคใต้ด้วยกันนั่นแหละผมว่า ทราบหน้าบ้างไม่ทราบหน้าบ้างอะไรประมาณนี้นะพี่นะ เนี่ย พระบ้านๆเลยนะ อ่าอย่างเงี้ยอย่างนี้ที่เรารู้รู้จักก็เป็นหลวงพ่อคูณนะครับโอ้โหเหรียญนี้สวยเลยนะเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับคูณเงินทองโชคลาภนะครับผมนี่ครับ ปีสามเจ็ดนะอย่างเงี้ยเนี่ยเก็บได้นะครับอย่างเงี้ยเก็บได้ผมก็ขายไม่แพงนะ อ่าอย่างที่รู้จักครับเหรียญรัชกาลที่เก้านะครับ นี่ครับด้านหลังพปลนะครับผมไปนะครับอันนี้ก็เป็นหลวงปู่ทองดีนะครับหลวงปู่ทองดี นะครับแล้วก็องค์นี้ หลวงพ่อหลวงพ่อเปรี้ยงหรือเปล่า แบบนี้นะครับผม หลวงกับหลวงพ่อแดงนี่ครับหลวงพ่อแดง แล้วก็ถัดไปนะครับเป็นเหรียญระฆังแบบนี้นะอันนี้ พระอธิการพระอธิการผ่อง แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ถัดไปครับ อันนี้หลวงพ่ออะไรเนาะนี่จังหวัดขอนแก่นก็มีนะครับผมทางขอนแก่นก็มี นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นหลวงพ่อเจริญนะครับหลวงพ่อเจริญ นี่ครับด้านหลังหลวงพ่อเจริญนะครับ แล้วก็อันนี้หลวงปู่หลวงปู่พยุงนะครับหลวงปู่พยุงนี่ครับ หลวงปู่พยุงก็ถัดไปนะครับ อันนี้พระครูเกษมครับพระครูเกษมนี่ครับพระครูเกษม อันนี้หลวงพ่อ เพชรหลวงพ่อเพชรศรีหรือเปล่า นะครับผม แล้วก็ หลากหลายพระอาจารย์อยู่นะพี่นะ ก็มีทั้งทราบบ้างแล้วก็ไม่ทราบบ้างนะครับพี่ หลวงพ่อ หลวงพ่อหลวงพ่อชื่นนี่ครับหลวงพ่อชื่น นี่ครับผม แล้วก็ พระพุทธมิ่งขวัญ นี่ครับ แล้วก็อันนี้พระครู เหรียญพระครู นะครับ โอ้หลวงพ่ออะไรเนาะนี่เหรียญนี้สวยนะครับผม หลวงปู่คงนะครับผมหลวงปู่คงนะนครราชสีมาหลวงปู่คงนะครับ โอ้หลากหลายแบบนะอันนี้มีเสือด้านใต้ด้วย อันนี้แปลกดีนะครับ แปลกดี พระนารายณ์นะครับพระนารายณ์ อันนี้ก็ หลวงปู่อะไรแล้วนี่ วัดทุ่งกวาง ว่าหลากหลายพระอาจารย์อยู่นะพี่นะ หลวงพ่อวงหรือเปล่า นะครับ เนี่ย โหเหรียญศึกๆหลวงพ่อบุญช่วยนะครับพระบ้านๆเลยนะพี่นะอย่างเงี้ย โอ้ แล้วก็อันนี้เหรียญ หลวงพ่ออะไรเนาะนี่อนิจจัง แล้วก็ เจ้าหลวงเหมยฟ้า นะครับมีใครรู้จักไหม หลากหลายพระอาจารย์นะพี่นะ พระพุทธชินราชนี่ครับเหรียญพระพุทธชินราช นะครับจังหวัดแพร่ อ่าอย่างนี้ก็พอรู้จักนะครับหลวงพ่อแดงนี่ครับเหรียญหลวงพ่อแดง นี่ครับหลวงพ่อแดง นี่ครับ เยอะแยะอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะจัดการโอนเงินให้ลูกค้านะครับผมท่านใดที่มีพระเครื่องพระบ้านๆนะครับผมพระบ้านๆแบบนี้เยอะๆนะ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์ติดต่อนะครับเบอร์ติดต่อท้ายคลิปนะครับผม น้องจะให้เบอร์ติดต่อท้ายคลิปนะครับผมท่านใดที่มีพระบ้านเยอะๆพระเหรียญเยอะๆแบบนี้เนี่ย ส่งภาพมาประเมินราคาได้นะครับเดี๋ยวโทรคุยกันก่อนนะครับแล้วก็แอดไลน์กันได้นะ สำหรับท่านใดนะครับผมที่มีพระบ้านแบบนี้นะครับพระเครื่องพระบูชาเครื่องเงินทองเหลืองนะครับเหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับจำนวนเยอะๆนะสามารถส่งภาพมาประเมินราคาขายได้เลยนะครับผมเนี่ยพ่อค้าพ่อค้ารับซื้อนะครับอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับอำเภอเขื่องในนะครับลูกค้าเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดห่างไกลผมก็รับซื้อนะแต่ถ้ามาด้วยตนเองไม่ได้ถ้าไม่คุ้มน้ำมันเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้ลูกค้าส่งของมาขายให้นะครับ แล้วก็ของถึงเช็คของเสร็จครบถ้วนผมก็จัดการโอนเงินให้ทันทีนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับในการซื้อขายนะครับแต่ก็ลองส่งมาประเมินราคาได้ประเมินให้ฟรีครับผมแนะนำกันได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้เลยนะครับผมท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับจะซื้อจะขายนะครับเห็นเหรียญไหนสนใจก็ เข้ามา พูดคุยสอบถามโทรเข้ามาได้ครับแอดไลน์มาที่เบอร์นี้เลยนะครับผมครับท่านใดที่ดูคลิปจนจบนะครับผมกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามาชมคลิปกันจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเดี๋ยวผมจะได้ของมาผมจะเช็คของให้ดูอีกนะครับผมกราบสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านสวัสดีครับ